ก็โอเคนะผมกำลังเดินทางออกจากถ้ำต้อหรือว่าถ้ำน้ำลอดนะฮะนี่คือที่เมื่อกี้ที่ผมยืนถ่ายตรงนั้นนะครับถ่ายเข้ามาแต่ตรงนี้ถ้ามองย้อนเข้าไปจะสวยเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของอาจจะมีเศษไม้บ้างนะครับก็คือผลจากที่น้ำหลากมาครั้งก่อนนะครับ ที่น้ำได้ไหลเข้าไปยังตัวถ้ำน้ำจะเกิดเสียงดังมากเลยฮะเห็นลุงวีพูดนะ ก็น้ำก็ทะลุไปอีกด้านหนึ่งของภูเขาครับเขาเลยเรียกว่าที่นี่ว่าถ้ำถ้ำต้อหรือว่าถ้ำน้ำลอดครับลักษณะเหมือนท่อ เข้าไปทะลุอีกภูเขาหนึ่งนะฮะลักษณะของที่ตั้งที่นี่ครับ ก็ผมก็จะเดินทางลัดเลาะไปอีกข้างด้านข้างของภูเขาภูเขาเนี่ยฮะ ก็จะมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะฮะก็ต้องดูกันว่า หนทางที่ไปแล้วก็ การเดินทางจะเป็นยังไงบ้างครับก็รบกวนติดตามชมกันได้ครับ khomsan channel ครับ เดินทางมาทริปนี้นะครับ adventure นะ โดดข้ามเขาไปมาไปมาต้องปีนป่ายนะครับบางช่วงนะบางช่วงก็ต้องปีนหน้าผาครับสูงชันมากเอาเรื่องครับเอาชีวิตไปฝากเหมือนกันนะฮะที่ถ้ำผาแดง ก็โอเคครับที่นี่ลักษณะถ้ำของ ถ้ำน้ำถ้ำต้อถ้ำน้ำลอดนะดูบนถ้ำฮะบนผา สวยมากเลยฮะ ธรรมชาติที่ยังอยู่มีอยู่จริงนะฮะ ธรรมชาติที่มีอยู่จริง ก็โอเคครับเดินทางลัดเลาะไปตามหน้าผานะก็ขออนุญาตเก็บคลิปเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ khomsan channel ครับ นี่คือปากทางถ้ำต้อที่เดินทางออกมาเมื่อกี้นะครับก็ที่นี้ผมลองแพนกล้องเข้าไปดูที่บนภูเขาของถ้ำต้อหรือว่าถ้ำน้ำลอดครับ เป็นภาพธรรมชาติที่หาชมได้ยากนะฮะ นู่นนะลักษณะน้ำลงมาจากดอยนะฮะ ลงมาจากแอ่งนี้ใช่ไหมก็ไหลเข้าไปในถ้ำเลยครับที่ถ้ำต้อนะ ตรงนี้เป็นแอ่งกระทะใหญ่เลยนะครับ ก็โอเคนะเดินทางจากถ้ำต้อตรงนั้นนะครับเดินทางลัดเลาะมาในแนวเดียวกันของภูเขานะ ภูเขาลูกเดียวกันครับแล้วก็ ปากถ้ำจะอยู่ตรงนี้ครับ นะนะ เดินทาง ขึ้นไป โอ้ นี่ สุดยอด ลึกอ่ะ ป๊าด ขอโทษ ลงไปด้านข้างเนี่ย โอเคเดี๋ยวลงไปกันนะครับนี่คือถ้ำ ถ้ำต้อสอง เมื่อกี้ถ้ำถ้ำต้อหรือถ้ำน้ำลอดที่หนึ่งที่เราผ่านออกมานะครับ นี่ก็เป็นอีกโพรงหนึ่งอีกคูหาหนึ่งนะครับในแนวเขาเดียวกันนะเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปครับ ตรงนี้ลึกน่าจะประมาณสามสิบเมตรนะ
ตรงนี้คนไปเขียนที่หน้าผาหมดแล้วนะ
น่าจะประมาณสามสิบเมตร ก็เดี๋ยวเราลงไปครับ
ที่บอลขนาดเขา
เก็บภาพบรรยากาศหน้าผาที่ถ้ำต้อสองมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะ เหนื่อยครับ โอเค ลงไปครับ ด้านล่างผมส่องไฟฉายให้ดู ด้านล่างนู่นลึกจากตรงนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบเมตร นะสามสิบเมตร ตรงนี้ครับ ห้ามโดนนะ นี่คือเถาวัลย์ของนี่ใช่ไหม เถาวัลย์ของต้นไม้เอื้องผึ้งตัวนี้ครับ เอื้องใบเขียวๆไอ้เนี่ยนะ ลากมันลงมาด้านล่างนะฮะ คงจะเป็นสี่สามสิบสี่สิบกว่าเมตร เดินทางลงไปครับ
ถาวันนะถ้าจับสองเส้นเป็นเขาทู นะ
ฮะ
สองเส้นอ่ะถ้าจับสองเส้นเป็นเขาทู ถ้าจับเส้นเดียวเป็นเขาวัน
ดูมัน <laughs> เอาเถาวัลย์ถ้าทานหนึ่งอ่ะเถาวัลย์
เออถ้าจับสองเส้นนี่เขาทู
ถ้าสองอัน เถาทู ฟ้า จัดไป อ่ะนะฮะลงไปละ ก็ลงไปครับ
จับสองเส้น
เดินทางด้านเลาะหน้าผา ภายในถ้ำลงไปครับ
นี่ก็เหมือนปลาทูปลาทูก็มีตัวเดียวหรอก มันมีสองตัว
ลงไป นี่คือปากทางปากถ้ำที่ผมขึ้นมานะเออปากถ้ำที่ผมลงมานะ นี่ก็มีหินหินงอกหินย้อยอันเก่าอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน โอเค เฮ้ยก็ลงไป โอ้ย
โอ้โหดูดิ จ่อขึ้นมาเลยนะแล้วก็ยศลงนี่นะ โอ้ โห
ไหนเนี่ย
แล้วก็สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ขึ้นไปเลย
จัดไป สวยงามอ่ะ พอได้เนาะ โอ้ตรงหลังเนี่ยกระงามนั่นน่ะขาวๆน่ะ
โด เอ้ย
เดี๋ยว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 ไปตัว
ขอจอยก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนอ่า
ขอจอยก่อน
โอ้ อยู่กันนะเดี๋ยวเดี๋ยว อืมนี่นี่ ว้าวพอให้ นี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นถ้ำต้อสองที่เราเข้ามานะฮะก็ตรงตรงนี้ก็มีหินงอกหินย้อยนะ เดี๋ยวภาพอาจจะสั่นๆนะครับเนื่องจากแบตเตอรี่ของผมมันหมดนะก็อาจจะเก็บรายละเอียดใช้กล้องมือถือถ่ายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เสียดายที่เอาแบตเตอรี่มาสองก้อนนะฮะ ไม่พอจริงๆครับ สำหรับความงามที่นี่นะฮะบอกเลยได้เลยว่าคุ้มค่ามากนะครับกับการเดินทางมายังที่สถานที่ถ้ำ แห่งเมืองของลำพูนที่นี่นะครับที่บ้านแม่เหล็กครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ khomsan channel ครับบรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ผมก็ยังอาจจะอาจจะอัดคลิปไปเรื่อยๆโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ หลังจากที่ตรงนี้นะครับถ้ามันดับไปก็แสดงว่าแบตเตอรี่หมดแล้วนะฮะ
แสดงว่ามีคนมาเอาไปครับ
ดูหินงอกหินย้อยตรงนี้ก่อน เป็นหินที่ขาวมาตรงเนี้ย ขาวมากครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพเป็นช็อตๆไปนะครับก็พอดีมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะเสียดายมากครับ ถ้ามีปัญหากับคนที่ยุ่งนะ ทำต่อครับ ทำต่อสองนะ
โอ้ดูใส่ขนาด
ก็เดินทางจากด้านบนลงมานะครับลัดเลาะมาตรงนี้ครับ แล้วก็ออกจากที่นี่นะ ตรงนี้ก็มีหินหินงอกหินย้อยอยู่ ก่อนที่จะมุ่งหน้าเดินทางทะลุอ้อมกลับไปยังอีกด้านหนึ่งของถ้ำ ถ้ำต้อนะ
งอกมัน ร้อยละ
อืม
นี่ก็ประมาณละมันก็ร้อยละอันนี้งอกมัน
เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ร้อยละนี่เริ่มเริ่มร้อยละตรงนี้ตรงนี้เริ่มงอก
อืม ดูหินที่ผมปิ้นปลายมา <laughs> เห็นไหม ปุ๊บ ไหน โอ้สวยเว้ย ทำไมทำไม สวย
ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามอ่ะ
อืม นี่เขาภาษาพม่าด้วยนะก็ตัวเมืองว่ะ พม่าตัวเนาะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยมากนะบริเวณถ้ำต้อในต้อนะครับถ้ำต้อสองครับ ก็จะมีสองคูหาไอ้สองสองที่นะครับถ้ำต้อนะ หรือว่าถ้ำน้ำลอดครับที่เดียวกันนะฮะ ถ่ายย้อนกลับไปด้านหลังที่ผมเดินทางมาก่อน ป๊าดก็ให้ <laughs> ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ก็มีครับ เห็นไหม ตรงนี้ที่ที่ไฟสะพี่ฉายไฟฉายส่องนะ ก็เป็นเกล็ดริบระยับเลย ด้านหลังก็มี ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ใช้มือถือถ่ายแล้วครับ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นช่วงๆช็อตๆไปนะครับ
สวยนะ ภาพมันเป็นยังไงนะ
อ๋อ โอ้มีเป็นหินลักษณะเป็นหินหินงอก นี่เป็นหินงอกที่ อ่าด้านล่างนะครับ แล้วก็มีฝอยของรากของต้นไม้โผล่ออกไปบนของหินงอกนะฮะ ก็สวยใช้ได้เลยครับ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์ให้กับ ให้สำหรับมนุษย์นะฮะ ได้ชมได้ดูแค่นั้นครับ ส่วนมนุษย์เองเป็นผู้ทำลาย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ชมเป็นบรรยากาศแล้วกันนะครับ ที่นี่ก็อยู่ที่ถ้ำ ต้ออยู่นะฮะ ถ้ำต้ออยู่ ก็เก็บภาพเป็นช่วงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะปีน ผาตรงนี้ขึ้นไปข้ามไปนะครับ ผมยังอยู่ที่ถ้ำต้อ นะ ถ้ำต้อสองแล้วกันนะครับ ก็เป็นถ้ำต้อที่ผมที่เราเข้ามาเดินทางเข้ามา ตรงนี้รู้สึกว่าจะอยู่ด้านในสุดแล้วนะครับของถ้ำนะ ก็มีค้างคาวอาศัยอยู่เช่นเคยครับ ตรงนี้สุกแล้วนะ ก็ดูหินย้อยหินงอกตรงนี้ครับ สวยมากเลย
โอ้ยยังเฮ็ดด้วย
หืม
โอ้ยยังเฮ็ดด้วย
นี่นะ
ครับ นี่คือธรรมชาติที่สร้างไว้สำหรับคนมาอยู่ อืม ปิดไฟเลย
โอเคนะ ตรงนี้มีบันไดไม้พาดเก่าๆอยู่อันนึง ก็ทยอยขึ้นทีละคนครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ เสี่ยงบ้าง สะดวกบ้าง สบายบ้าง ก็เป็นชีวิตสีสันในการเดินทางครับ ก็ปีนขึ้นไปฮะ ฮะ บันไดคนเอาคนไต่ จัดไป เฮ้ย คนอยู่ บันไดคนอยู่ <laughs> คนเดี๋ยวขึ้นไม่อยู่ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเป็นช่วงๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ ก็นี่เป็นบันไดที่ผมปีนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ จากถ้ำครับ โอเค
ยกไม้อะ
นี่คือปากถ้ำว่าว เอ้ย ถ้ำน้ำลอดนะฮะ ถ้ำต้อครับ ที่เราทะลุผ่านขึ้นมานะ ก็มีเสียงหัวเราะนิดหน่อยในการเอ่อเป็นธรรมดาเรื่องความจดความจำพอดี นิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ถ้ำว่าวต่อหรือเปล่า ก็ ยังไม่เป็นที่แน่ใจครับ ก็เดี๋ยวรอปรึกษากันสักครู่ครับ ที่นี่มาทะลุ ออกทางด้านบนของภูเขานะครับ ของถ้ำต้อครับ ที่นี่ผมเรียกที่นี่ว่าถ้ำต้อสองนะฮะ เขาเรียกว่าถ้ำต้อสองครับ มันมีสองคูหาสองสองที่นะฮะ แล้วก็แต่ละที่ก็มีหลายคูหาครับ ก็เดี๋ยวผมจะมุด นะฮะ ป่าตรงนี้ไป ด้านล่างนะฮะ khomsan channel ครับ โอเคนะ ปากถ้ำที่ผมทะลุออกมาอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ปากถ้ำนะออกมาแล้วครับ ก็มาทะลุถึงศาลาที่ผมไปนั่งทานข้าวเมื่อกี้นะ ดูสภาพบรรยากาศณภูผาแห่งนี้นะฮะ เมื่อก่อนผาแห่งนี้จะมีลิงนะครับ เยอะแยะมากมายครับมาอาศัยอยู่ แถวบริเวณหน้าผานะ ก็ทะลุมาฝั่งนี้ครับ โอเคครับ ที่นี่คือ ม่อนของ ถ้ำต้อนะฮะ ถ้ำต้อหนึ่งแล้วก็ถ้ำต้อสองเลยกันนะครับ ผมขออนุญาตเรียกชื่ออย่างนี้เพื่อสะดวกดีกว่าในความจำนะ ก็ที่นี่เป็นวิวที่สวยมากครับ วิวหมื่นล้านเลยนะฮะ ดูบรรยากาศครับที่นี่ครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงประมาณเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะ ผมถ่ายทำหลังจากที่ออกจากถ้ำต้อมาแล้วนะฮะถ้ำต้อสองออกมาครับ ก็ที่นู่นก็เป็นอาคารที่เรากินข้าวกันนะฮะ ตอนมื้อเที่ยงครับ แล้วก็ เดินทาง ลอดเข้าไปที่ถ้ำต้อหรือว่าถ้ำน้ำลอดหนึ่งครับ เข้าไปแล้วก็ไปเข้าถ้ำต้อสองที่อยู่ อีกทางหนึ่งแล้วก็ทะลุมาทางเดิมครับ สองถ้ำนี่คือมันทะลุ ข้ามของภูเขาได้นะฮะข้ามข้ามม่อนทะลุจากม่อนหนึ่งด้านแต่ละด้านของ ม่อนนะฮะทะลุกันได้ครับ ก็ผมชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยครับที่หน้าผาแห่งนี้นะ เป็นวิวที่สวยงามมากครับ